พามาเบิงลูกเจ้าเพชรพันล้านตัวที่สาม เป็นตัวเมียนะครับ โดดเด่นมากนะครับ เกิดจากแม่ ร้อยสามสิบสองนะครับ เกิดจากแม่บ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอารถครับ มีความโดดเด่นนะครับ สวยนะครับ ลูกเจ้าเพชรพันล้านสีออกสไตล์เดียวกันเบิดนะครับลำตัวยาว มันไทยดีนะครับ หนังหนาแข้งขาดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งตัวที่สามแล้วก็ตัวที่สี่ที่เพิ่งคลอดเนาะพี่น้องเนาะคืออ้ายเพิ่นบ่อยู่นะครับ ก็เลยบ่ได้ สัมผัสอ้ายเพิ่นเนาะ ก็เลย อยากนำพันธุกรรมดีๆของ เจ้าเพชรพันล้านนี่มาเสนอให้กับพี่น้องเฮาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ หรือว่าทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกรหลาย ๆ คนนะครับ ที่อยู่ใกล้ ในอำเภอ นะครับอำเภอพังโคนก็ดีอำเภอ สว่างก็ดีนะครับอำเภอวาริชก็ดี นะครับ หรือว่า อำเภอพะนาก็ดี ว่านอนก็ดีอำเภอคำตะกร้าก็ดีเนาะครับเนาะ หรือว่าอำเภอเมืองก็ดี หรือว่าอำเภอนิคมน้ำอุ่นก็ดีเนาะหรือว่า อำเภอกุดบากก็ดีเนาะใกล้ๆกันก็ ลองเข้ามาเบิ่งได้นะครับผ่านไปผ่านมาหรือพี่น้องต่างจังหวัดก็ดีนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้อง นะครับ ถ้าสนใจในพันธุกรรมของเจ้าเพชรพันล้านลองสอบถามเข้ามาได้ หรือว่าอยากมาชมตัวจริงเจ้าเพชรพันล้านกะ เข้ามาได้นะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเนาะ สวยครับ สวยดีครับสำหรับเบอร์โทรผมกับ สองสองหกศูนย์สามสองห้าสามเอกนะครับ นี่คือผลงานเจ้าเพชรพันล้านที่เกิดจากแม่ร้อยสามสิบสองอายุ หนึ่งเดือน กับยี่สิบสามวันครับก็สิใกล้ สองเดือนแล้ว แต่ว่าสวยนะครับ ตัวนี้สวยโดดเด่นนะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ